ครับ สวัสดีครับ ผมบิ๊ก D Gerrard นะครับ ตอนเด็กๆผมอยากได้มาซาราตินะครับ ผมชอบโลโก้ครับ มันแบบเหมือนโพไซดอน เหมือนมีสามง่ามครับ ทุกคนนะครับใจเย็นๆนะครับผมเพื่อนๆเราหลายๆคนก็อาจจะเจอเรื่องเครียดมานะครับ ซึ่งซึ่งในชีวิตเราก็ก็มีเรื่องเครียดเยอะครับ เราก็อาจจะต้องเข้าใจเขานะครับ ว่าเขาก็เป็นคนเหมือนกันเออบางทีเขาอาจจะอารมณ์ร้อนไปแต่เราอย่าไปอารมณ์ร้อนตามเขาครับ เพราะว่าถ้าเราอารมณ์ร้อนตามเขาเราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ต่างจากเขาครับผม เพราะฉะนั้นใจเย็นเข้าไว้คูลกว่าครับ